สวัสดีครับพี่น้องช่อง ฮาร์ทบีท ครับมื้อนี้เราซ้อมใหญ่ครับพี่น้องแล้วก็ถ่ายโปรโมตนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งน้องๆแต่งหน้ากันนะครับ แต่งหน้าแต่งตัวกันนะครับมื้อนี้ จัดเต็มนะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง ไฟแสงสีมื้อนี้จัดเต็มครับพี่น้อง ฉากอลังกงอลังการ ไปดูหลังฮ้านกันเลยครับ
อันอีกแล้ว
อ๋อนึกว่ายายตีว่าหั้นนี่
หาอันสุดท้ายลูกดี
หมอเดียวกัน
ถือโทรศัพท์มากูอะไรมีหน่อย อย่าทาย
ยายหลีตู่ มารอบนี้ผมคือบางแท้ยายตี
ใส่มั่ม
ในบ้านมันนี่แหละ
อ้าวป้าแอนไม่แต่งหน้าเหรอ
ไม่ค่ะ แต่งโยแต่งคนเอา
ฉ่ำ โอ้ลมไม่สี
เมื่อเราผู้ที่เอาตึกกลาง
มองไหนข้างหลังนะ
บอกซึ่งว่าสอง
เอาตรงกลางทีงาม
เดี๋ยวครับพ้นโค้งที่เป็น
เอาตรงกระตุย
โอเคขอบคุณเลขบัญชีไว้เลยนะคะค่าน้ำ ไลฟ์สด ค่าน้ำนะคะค่าน้ำส้มตำนะคะ หวาน
ยองไหมยัง
ฉ่ำมาก
ไม่รับบทเป็นผีปอบสาวค่ะพี่น้องมันน่ะ เห็นว่าน่ะมองซานน่ะ
เป็นปอบอะไรดอก
เป็นยัง
สวยปะนี่นะ
เป็นยังคันแม่
บ้า เป็นผีบ้า
โอ้ยฉันยอมเป็นปอบซะฉันอยากกินตับฉันอยากกินเครื่องในเว้ย
สวยแท้
ไม่มีซางเด้
แต่แต่งให้นนท์เหรอ
อืม
นนท์แต่งให้ดิ
จ้าไม่มีซางตัวเป็นดารา
เขาแต่งออกจากใจเนาะเขาไม่ได้แต่ง
แต่มาอยู่สาวหน่อยมันนี่งามสุด
ออกลงมานี่ล่ะไปตามอีไบเออร์ก่อนตามอีไบเออร์ไป
เขาอันนี้แหมเขาแต่งตามความรักเนาะ
ให้อะไรเขาแบบหนัก
แล้วเราเป็นเปียอารอนอารอนหรือสู
ๆว่าบ่ได้ด้วยเนี่ยอย่าว่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นฟ้องเด้อ
เรากำลังเอาซ่อนอะไรสดอะบอ หายมาหลักจอบมึงอยู่ในไลฟ์สด
มันบาเลียวไหม
ฮะ
แต่งหาบาเลียวเลยเท่าไหร่
ข้าแต่เบาวะ น่าจะยี่ตีปล่อยแต่มูแล้วก็แล่นหนี ไม่ได้อินโนแล้วก็แล่นหนี
หรือว่าอีหานันดาตูก้อนแน่บัดนี้
ผู้ใดอินโนด
อีโน ก็เยอะ
<laughs> ส่งที่อยู่มาเพิ่นวะ อันนี้เป็นแดนแดนหญิงแท้นะครับที่เป็น แดนหญิงแท้ตัดผมสั้น
ผมก็
จริง
เป็นทอมน่ะ
ๆเป็นทอม เอามือน้องอำ คิวคือสูงเห็นมือน้องอำ
พอมันนี้เขาเป็น feel แบบหนานิ่งไง
สูงทุกมือสูงทุกมือ
<laughs> ฟิวหนานิ่งเกี่ยวอะไรกับฟิวหนานิ่งไว้เขียนคิวสูง
บ่เกี่ยวกันเด้อ
มันหมดเกี่ยว ฟิวตาลอยผมมือนี้
อืมคือตาลอย
หน้าหน้าหน้าลอยได้ไหม หน้าต้องลอยด้วยนะ
ลอย
ช่าง
ได้ไหม
ได้ ปากแดง
ปากจะแดงอยู่แดงแดงแดงแบบ
แดงเลือด แดงฉ่ำเลยจะสวยมาก
ฉ่ำไม่ได้มันต้องเข้ากับตรีม
น้องค่อยทาแดงไหน
แดง แดงชีมากแดงแดงน้ำหมากใช่ไหม
แดงมิสมา
แดงน้ำหมาก
แดงมิสมา
ดังกินเหล่าต่อกับบอกอย่างมา
แดงมินสุนัขเนาะ
แต่คิ้วจะปัดมันนั้นในสายอยู่
หืม ฉ่ำอยู่
ป้าแจ้จะเริ่มไปล่างหน้านอนทอง
เอา อันนี้ทีมมมสนะครับ อันนี้ทีมน้องๆมมสครับพี่น้อง กำลังแต่งหน้ากันนะครับ
พี่ๆคนไหนมีรีบแดงนะจ๊ะ
ไอ้วิดีโอที่ดี โอ้ไปใส่ ไปใส่ เออสิใส่อัน แต่สิกลับบ้านพาได้ไปกินเขา บอกว่าสิบอกดักคนตาเห็นได้ไหม
ขออนุญาตถอด
อ๋อเอาเงินอ๋อ
นี่ไง
ผักไหมคะ
อะไรนะ
ซื้อผัก
ดินค่ะ
ผักกรอบค่ะ ผักกรอบค่ะ ของรถเมย์นะคะ สั่งซื้อได้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
ที่
ที่ รถเมย์กนกอนามวงศาค่ะ
ค่ะ
ช่วงไหน ช่วงเที่ยงเหรอ น่าจะ สิไปหยัง ขอกลับไปสารคามทีเดียวไหม
หนาได้ใจสิ่งใหม่ใช่ไหม
ฉ่ำมาก
บอบอบอให้สิบอบออะไรความ ก้มลงเอาอีก นี่ยังเข็มขัดบอก ตัวอะไรอันแค่เขาได้อันใต้เส้นเดียว แม็กดักโกก็ได้เด้อ
เอ้า คือน้ำท่วมอีอ่ำเหรอ
รอบเยียบยี่สิบสองย่าบาย
อ่ำหนักกันไหนล่ะ
กะอยู่ในกระเป๋า
ไปวอร์มรอเลยค่ะ ต่อให้ตามนั่นเรื่อง
ฉ่ำมาก ไหนเอวอยู่ไหนเนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
บ่มี
<laughs> ใส่เอว
แม่สินก็เป็น
แค่เป็นก็ไปเป็นตะเกียบคุณ
ตัวใส่ผิดบ่
เขากีบแตกไม่สวยก๋วยเตี๋ยวคุณ
มันก็ถึงห้างกันหน่อย ถือกับแม่
ถือกอยู่แต่แห้งอันมัน
จับ
กรีดมันนี่แหม่
เดี๋ยวมันมันแข็ง
ไม่ว่า
มันหลุดหรือเปล่าข้างหลัง
อันนี้จะโผล่ไงได้การสีไล่มันแตกกันมันก็สวย
เอาไปปวดแล้วตีตาพวกนี้นี่
ว่าเราหยิบเข็มขัดเนี่ย
เอาคือสวย
มันชินแล้วครับนี่
อ้าว
อยากตายสิ
เอา เอาจะเอาคือสวยก็เอา
พี่พี่แรงมาก
ป้าเขาจะทำอ้าว
มันคือลงฟูแท้
โอ้ย เจ้ากินของพ่อแทบมัน ไม่อยากออกแล้วเรื่องนั้นเด้อ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อยากออกเลย
เอามา
ป้ากำลังฉิวสุดไปสิจ๊ะ
มาทางเชียงใหม่เลยเนี่ย
เด้อไม่ใหญ่
<laughs> เอามันคือแดนชายแท้ นี่ก็จะเป็นอาจารย์นักดนตรีกำลังซ้อมกลองซ้อมหยังพี่น้อง ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ กำลังซ้อมกันอยู่ ฉากพี่น้องอลังการคัก อลังการสมจริงมากครับพี่น้อง นี่ก็ด้านหน้าเวทีนะครับ อ๋อแลนแลน เป็นพ็อปการแสดงของเรานะครับ ตอนนี้กำลังแต่งตัวกันอยู่ครับพี่น้อง โอม โอม <laughs> ปงลงแล้วแม่
ล่าสุดจีจีเหนือว่าขั้นไหนยังไง
เพลงอะไรวันนี้จะร้องไหม
เพลงลม
เอาก็ฉ่ำค่ะ
เพลงลม ลม
ลมอะไร
เพลงลม
พัดลม
ลมไหมเพลงลม
ฉ่ำมากอ๋อไม่ได้ไม่ได้ใส่สุดเตะ
ฮะ
ไม่ได้ใส่ชุดเหรอ
ใช่เราทำผม ไม่รู้ว่าใครจะทำทำผมให้ตอนไหน ลมเอ้ยลมเจ้าผ่านพัด
แต่งหน้าเองเหรอ
พาเธอมาให้เจอฉัน
ใคร
แดนเซอร์ไอ้นางไอ้นางรำแต่งให้
เอาม มมส
ใช่
สวยมาก
ลมเอ้ย
ไล ไลฟ์สดอุ้ยมาคือแท้
เจ้านั้นช่วย อุ๊ย อุ๊ยแกล้งตัวเองเหรอ
<laughs>
ช่องไหนเนี่ย
ช่องฮาร์ทบีท
อ๋อสวัสดีค่ะ อ่า น้องชมพู่สุภาวดีนะคะ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะ กับช่องพี่ฮาร์ดบีทนะคะ ฝากในด้วยค่ะพี่น้อง
โอเค เอาเขาไปยืนกินอยู่ผุ่นย่านฉันเตี๋ย <laughs> อุ้ยแม่เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วก็สวยงามเนาะ
จ้าแม่แต่งตัวเสร็จแล้วอัน
ไหนล่ะ ฉ่ำวาวมาก
ถามมานี่เบิ้งมาไหนเนี่ย
เออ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  เอาหันหลังให้ดูดอกไม้หน่อยฉ่ำๆ เออ
ดอกไม้สดนะคะ
ทำให้สดจาก
โนดอกไม้จริงดอกไม้จริงนะคะไม่ใช่ดอกไม้ปลอมนะคะ
ฉ่ำ
รอบนี้ก็คือของจริงหมดเลย
เอาหลังขึ้นเลยแท้
ผิวจริงไงแม่โอ้ยคงคอนเซ็ปต์โอ๊ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ
หลังทำไมเละจังเลย เนาะ
มึงแม่กินน้ำกินท่าไปเนี่ย
อุ้ยเอวเป็น ยาวมี
เออเออเดี๋ยวไปกินน้ำน้ำด้วยดูนี้น้ำเบิดแล้ว
จ้าจ้า จ้า
จ้าจ้าจ้ำจ้ำพ่อกันไหมจ้าโชว์แล้ว
ในเอวอยู่ไหน
เอวนี่ไงส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกาย
<laughs> เอว
อ่ะแดนเซอร์หญิงมาพร้อมกิฟติดดอกไม้ยัง
ตีแล้วค่ะ
อ่ะถือเอาโฮมมาไปหาถ่ายรูป
เอวฉ่ำ
ตาง
อันดอกไม้ตีด้วยหูเลยบอมันต้องเห็นว่ะ
ฟ้าตามไม่ว่าวมากเลย เออเออเป็นสาวเขินอายเออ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 
อย่าทำ
ซื้อดอกไม้ไหมก่อน
อ่านแบบอ่านวิดีโออีกเลยดิ
เรียกเราไปดีกว่าอยากคักคักกระเทย
เป็นสาวเขินกล่อง
กูก็มีแต่ดอกกับกูมีแต่ใบไม้แต่สูง
ถึงไปลอยมันบ่
หน่อยนี่
ไปลอยไม้มันบ่